สวัสดีครับ ผมภูวดล ศิริรังคมานนท์ ปัจจุบันมีอาชีพค้าขาย และเป็นเกษตรกร ผมเป็นผู้นำอช ตำบลสองห้อง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้นำอช เนื่องจากผมมีประสบการณ์ยาวนานที่ช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนและสังคมมากกว่า สิบ ปี วันนี้ผมพร้อมแล้วที่จะมาพัฒนาหมู่บ้าน สังคม ชุมชน ให้น่าอยู่ และสร้างเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอยู่ดีกินดีครับ
การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติเป็นวิถีในสามด้านนั้น โดยปกติผมเองก็ได้ทำอยู่แล้ว โดยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ วัว ควาย ปลา และหมู เพื่อสร้างคลังอาหารและจะได้สร้างรายได้ให้กับชุมชน สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อชีวิตและสังคมมาก ฉะนั้นการแยกขยะเปียก ขยะแห้ง เศษใบไม้ ขวดแก้ว หรือขวดพลาสติก ผมเองก็เป็นอีกหนึ่งกำลังที่คอยแนะนำชี้แนะ และให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ เช่น ใบไม้สามารถใช้ทำปุ๋ยได้ ขวดสามารถนำไปรีไซเคิลได้ การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ซึ่งผมเองได้ปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้ว เช่น การทำบุญ การออกกำลังกาย การร่วมเต้นแอโรบิก หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน บทบาทภารกิจ สิบ ประการ สิ่งที่ผมได้ทำ คือ หนึ่ง จัดเตรียมเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน สอง การขับเคลื่อนแผนชุมชน สาม การขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ชุมชน สี่ การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ห้า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เจ็ด การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด แปด การแก้ไขปัญหาความยากจน เก้า ส่งเสริมอาชีพ และ สิบ ส่งเสริมทุนชุมชน ผมเป็นวิทยากรสอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าณปัจจุบันนี้โลกออนไลน์ได้มามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของเรา ฉะนั้นการทำการตลาดออนไลน์ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญ วันนี้เราได้ผลิตอะไร เราได้สร้างอะไร เราปลูกอะไร แต่เรายังขาดแคลนการกระจายสินค้า ไม่เพียงแค่กระจายสินค้าแค่ในชุมชนเท่านั้น ผมเองได้อาสาสอน ฝึกปฏิบัติจนทำเป็นเพื่อสามารถทำการตลาดออนไลน์และสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน การมีส่วนช่วยเหลือสังคม ผมเองได้ตระหนักอยู่ตลอดเวลา สังคมช่วยเหลือเรา เราช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว อัคคีภัย หรือโรคระบาด ผมเองได้มีการเตรียมพร้อมรับมือ เช่น อัคคีภัย ไฟไหม้ป่า สิ่งที่ หรือจะเป็นเหตุฉุกเฉิน เรื่องสุขภาพ ผมเองได้พาขับรถนำส่งโรงพยาบาล จนได้รับฉายาว่าหายใจไม่ออกบอกภูวดล ผมเองยังได้เป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนเงินล้าน และเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เป็นทสม หรืออาสาพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมระดับจังหวัด ปัจจุบันเป็นหนึ่งในเครือข่ายตัวแทนเข้ารับการคัดเลือก ผู้นำทสม ระดับประเทศเรื่องการอนุรักษ์น้ำ ผมเองยึดมั่นและปฏิบัติตน สังคมสงบไว้วางใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เบียดเบียน ไม่ทะเลาะ ไม่เอารัดเอาเปรียบ เพราะเป็นผู้ยึดมั่นอยู่ในหลักศีลธรรม วิสัยทัศน์ของผม เราอยู่ในสังคมหมู่มาก เข้าใจเขา เข้าใจเรา ทุกคนล้วนมีความสำคัญ ทุกสิ่งที่เราได้พบ เราได้เจอ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ไม่มีอะไรจะถูกใจเราไปทุกอย่าง เพียงแต่ตัวเรายอมรับมันได้ขนาดไหน จงยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไว้เป็นดีที่สุด